ไอ้ยะ
อ๋อ หมูทั้งนี้
โอเคโอเค มันเอียนซะบ่เอียนมันมีลายนี่เนาะเอียนจันทโคลบ อ๋อ อ๋อถอพี่น้อง
บ่ฝนบ่ครับเจ้ากัน
นี่ครับกับผมเบาสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเด้อครับ ส่วนสิแม่นหยังนั้นติดตามกันครับผม ปลาหยังนี่ครับ ปลาหยังครับเด็กน้อยครับเด็กๆบ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้ครับเดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกลง
เจ๋ง
ปลาปลาหยังก่อครับ ปลาปลาเค็งน้อยแม่นบ่ครับ
ไอ้สองตัว
แม่นบ่ครับพันแกะครับ
ลุงแกครับ
ครับ
ปลาอะไรมันติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันเข้าไปนอน นี่มันจะได้ง่ายหน่อย้
โอ ปลาเค็งน้อยเอาไปป่นคือสิแซ่บเนาะ
กี่ตัว นับก่อน สอง สี่
โอ้นับเป็นโตใส่เลย
หกแล้ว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 
ปลาเข็งนี่มัน
แปด
เอาไปเป็นเหยื่อแม่นบ่ครับผม
ครับผมแปด
โอ้เป็นเหยื่อเหยื่อใส่หยังเนาะบาดนี่
สิบ ใส่กบครับแงบกบ
แงบกบว่าซ่าน
สอง
แกะว่า
ขอจับหน่อย
สอง สองสองสิบสาม
โอ
สิบ้สี่
ลุงแกลุงขอจับหน่อย
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาไปติดตามกันเนาะครับเนาะ
ขอจับหน่อย
พานแกะเพิ่นสิพาไปใส่เพิ่นหาผู้เพิ่นหากินหมานหั่นนะครับ
เอาอยากจับอ่ะ
เออผู้เพิ่นหาหากินหมานนะ
เอาไปเอาจับเป็นเหรอ
เพิ่นพา
เมื่อเช้านี้ใส่อยู่นี่ครับ
ใส่โซนเก่าที่เฮาเคยไปเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้
มันยังไม่มีคนใส่เลย
โห เบิ่งรถครับเส้นทางขออนุญาตได้ลุงทายขางลุงเด้อ
เอามานะ
มันน้อยมันน้อยมันน้อย เส้นทางบ่ไกล
เยอะเยอะ
สิพาพี่น้องไปใส่งาบ มันน้อยมันน้อย เอ๊ะจังได๋ค่อยสิได้
เลยก็ผ่านใส่เงี้ยคนใช่ไหม
เหยื่อสดเหยื่อสดครับเหยื่อสด อ่า เอาเสียจังได๋เนาะครับนี่เนาะ บัดยามเช้าก็สิได้มันยามน้ำเนาะนี่เนาะ คือเก่าเนาะ ลุงแจ๊คขึ้นไปหาบ่ครับ
มีจะใส่อยู่บ่เพราะว่าทำใส่
ครับ
ลองใส่กัน
โอ้นายสั่งครับ
น้ำเยอะอยู่ทางนี้ทางทางนี้น้ำน่าจะไม่ค่อยมีครับทางนู้นนะผม
ครับ
ครับผมไม่มีใครมาสวนนี้ครับ
ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วมันใส่เงี้ย
เพราะวันนั้นเห็นกบนะครับ มันกระโดดมาเข้ามาในสวน
มันห้างแล้วครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งห้างต่อครับ เบิ่งห้างต่อเลี้ยงเด้ครับหันแต่ก็ห้างห่างสงสัยมีคนมากวนบ่ ตัวนี้น่าจะเป็นร่องรอยของไอ้เตาถ่านเก่าเนาะครับเนาะลุงเนาะ เตาถ่าน ขุดดินออกแล้วก็ก็ยุบลงสิล่ะครับพี่น้องพอได้เผาไปครับ เบิ่งไม้ครับเบิ่งไม้ ไม้จะมาใส่เงียบบอลสิใส่เงียบ
หรือว่าใส่ล็อกนั้นเนาะ
ใส่ได้สอง ใส่ได้สองบอลบอลปุ่นบอลหนึ่งบอลนี้บอลหนึ่งก็ได้ครับ
ว่าอยากใส่ล็อกตรงกลางไว้มันล็อกหากินตรงนี้ก็ใส่ได้
หาลักปักไว้จังหน่อยเนาะ ไม้ครับพี่น้อง
หมายนี้ น้ำ ใส่นี่มันหากินดีแล้ว
ครับ
หาเยอะ
เดือนตุลาครับพี่น้องน้ำยังกันตัวนี้เป็นหน้าหอมนะครับ ฝากทั้งขึ้นไปพุ่นมันจะมีน้องน้อยหน่อย เป็นคล้ายๆฝ้ายน้อยครับ แบบหน้าให้นี่
เอาไปนี่ก่อน
นะครับบางบ้านแกะเพิ่นเอาแงบมาได้ครับเด้อ คนหากินหมานจังได้กะหมาน หาแนวกินหาหน้าได้กะหมานครับบ่ว่าสิเป็นยิงนกยิงหนู ใส่เบ็ดใส่มองหมาน บ่เคยผ่าน มาแล้วครับมาแล้วครับ
ใส่
เบิ่งลักษณะครับเบิ่งลักษณะเนี่ยครับปลาเค็งน้อยครับปลาเค็งน้อย อ๋อ
หนังคิ้วเนาะ
เป็นไม้ไม้ไว้ เฮ็ดเป็นดานเป็นหยัง เหยื่อนี่ใส่เหยื่อเหยื่อปลาเข็งหน่อยนะครับเหยื่อเป็น เหยื่อตายนี่บ่อยากเป็นอะไรบ่อยากเข้าไปไหนเนาะครับเนาะ
ครับมันมันบดิ้นเลย
หรือจังได บ่ดิ้น บ่ได้หาไม้เก็บคัดไว้บ่โอ้
บได้ขัดครับมันกลัวมันปิ้น
อ๋อ
กลัวแบบตรงนี้มันหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ใส่แค่นี้นะ
แค่ดันไปนั่นเนาะ
กันไว้เวลาเข้า
เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งลังครับผม ไปครับบัดนี้ แต่งสภาพแวดล้อมเอาหญ้ามาบัดนี้
ไม่ให้มันเห็นข้างบนเลย ใส่หน่อย
ตัวตัวตัวกบครับนี่ตัวกบ พอนแกะเพิ่นไปใส่ซองมือแล้วว่าได้เป็นโลแล้วได้ขับสองมือร่วมกันฮะ พอได้แก้วได้ ปนอยู่
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับหลังนี้เราไปต่อใส่อีกบ่ครับอยู่นี่
เดี๋ยวเอาเอาไว้ที่เหลือนะ
เดี๋ยวหมุนปลาตามเพิ่นไปครับโอ้ยสุดบ่พร้อมนี่ใส่เกือบ ใส่รองเท้าแตะมานี่ บ่ได้ใส่ผ้าใบมา
เป็นหนุ่มอยู่บ่
หมุนไปน้ำบ่ได้แล้ว
เออ เอาใส่น้ำไหลของคุณผม ข้างในมันใส่น้ำไหลน้ำไหลมันแบบมันดีนะ
ฟังเพิ่นครับ อืมหมุนไปบ่ได้
น้ำไหลเหมือนมันหากิน
สุดบ่พร้อมลบมื้อนี้ ปล่อยผ่านแกะเพิ่นไปเป็นครับหมุนตึงเอาแต่แนวแต่แนวไปพุ่นครับ
เป็นตะหมานอยู่ถึง โอ้น้ำมันจะแห้งไหม คักอยู่นะฟัน น้ำ
น้ำพอจะเจียนี่แหล้วครับ แห้งหลายก็บ่ดี หลายหลายก็บ่ดี ครับเบิ่ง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 ดูครับ
มีรอยตีนมานี่นะ
<laughs> ใส่สองหลังแหละครับต่อไปเป็นหลังที่สามครับพี่น้อง ชายปลาสิแล้วดี กบหน่อยมันก็ออกมาจากป่า
โอ้รอยปลาบืนบ่อน
เงินแท้
มีรอยได้ ใส่ฟากเลยไหม
ใช่ นี่แหละครับคือป้องนี่แหละ คือน้ำนะ คือเขาในบ่
ว่าผมจะใส่ฟากนะมันมีสองฟากทำเลตรงนี้มันดีมันจะดีหน่อย
อ๋อ ใส่สองอันเนาะ
ใช่ผมที่จะ ทำเลนี้ดีกว่า
เราหมุนเข้าไปใส่ได้ครับพี่น้อง ใส่บ้านก็จะไปหาอยู่หากินกับเสียงรถไถมาแล้วผมเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ นายก็หอดยามเกี่ยวเขาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดนี่ เอาเขียวแล้วนี่ นายก็ออกห่วงบางพื้นที่ก็อาจได้เกี่ยวแล้ว ครับผมอันนี้มาหาอยู่หากินครับเป็นเป็นพื้นที่หาอยู่หากินครับ พานแกะเพิ่นบอกว่าใส่ได้อีกหลังนี้ครับฝากกันนี่ครับฝากนี่ครับ ใส่ได้อีกหลังหนึ่งอยู่เงียบ เอาเหยื่อใส่ เอาเหยื่อใส่ไปบัดนี้
ดี
นะครับ แปลงทางเนาะ หาใบไม้ปก ไปแล้วครับเพิ่นเพิ่นย่างไปละ ผู้เพิ่นของโตเด้ ชุดเพิ่นพร้อมรบ ครับเห็นแต่หัวไวๆพุ่นครับเห็นแต่หัวไวๆพุ่นครับไปแล้วพุ่น ตะเวนร้อนร้อนครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วเด้ เบิ่งเด้ครับพี่น้อง ท้องฟ้า แหงนขึ้นหลายก็แสบตาพี่น้อง ลดระดับลงมามาเบิ่งเพิ่นพานแกะเพิ่นใส่แงบ ปุ๊บเรียบร้อยละย่างมาแล้วบัดนี้ ย่างมาแล้วแล้วแล้ว ต่างกันแท้เนาะ
พูดถึงก็ใส่ถ่ายถ่ายห้วยใส่ห้วยก็ได้นะ ห้วยนู่นครับ
ครับ ย่างเลาะกันแท้ได้บาทนี่แจกกันแท้ นะ หญ้าก็จะหกอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดจะได้เจ้าของมาพร้อมแม่ มา ตะลูปเลยมา
น้ำไหล
มาน้ำก้นเพิ่น อยากมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับ แต่ละพื้นที่คือกันบ่นะ หาไม้ครับหาบอนที่ใส่ครับ
จะนะนี่น้ำ
ย่างน้ำก้นเพิ่น ย่างเข้าไป สองสายตาจ้อง จ้องจับแล้ว สายตาจับ
เนี่ยเนี่ย ดูน้ำก่อนนะกันดูน้ำ น้ำมันเยอะอยู่นะ
น้ำมันหลายเฮากับหาบันโพนใส่ได้บ่ครับ หนูแท้ๆนี่คลองหนูไก่ไก่ให้หน้าอยู่นี่
น้ำจะล็อกแก๊กอยู่
เขาเจ้าดักปลาหน่อยบ่นี่ มันเป็นหยังนี่เพราะหูบ่ครับลุง ไม้ไผ่ที่สานอยู่นี่นะ ก็จะเอิ้นว่าหยังวะ แนวดักป่าคือกันนี่นี่ นี่ครับพี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้าน จักก็จะห้องอีหยังจักก็จะเอิ้นอีหยังเด้ครับนี่พี่น้อง ผู้ใดรู้จักบอกผมแหน่ บอกผมเลยเด้อครับเด้อเม่นมาบอกได้ ผมบ่ฮู้เกิดมาไงรุ่น นี่ครับอันนี้ แม่นหยังน้อบัดนี้เนาะพี่น้องมีไปให้คำตอบไปแน่เนาะ ยังสิ
มันโล่งเกินเหรอ
มันลงพื้นที่ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาหญ้าเข้าไปแปะไปแต่งอยู่ดิ
แฟน
ถอยถอยถอยกันครับถอยกัน เออแต่งแปลงกันดิ
อืมน้ำไม่ไหลนู่น
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับ คือเก่าเหมือนเคยครับ แต่งบอลที่สิเอาแงบลง เอาเหยื่อใส่แงบไว้แต่งบอลสิเอาแงบลงแล้วก็บัดนี้หา ก้านหญ้าก้านหยังครับต้นไม้ใบหญ้ามามาปิดมาบังไว้ บังให้เขาพอ พอกบมันบ่รู้สึกอายอยู่ยามกินหั่นนะ คือเฮานี่แหละบางเที่ยก็ยังหลีกินอยู่แนวอยู่แนวกินก็ได้พี่น้อง ก็พี่น้องมาปล่อยแล้วครับอีกสองอันครับแนวดัก ดักป่านั่นมันแท้แล้วดักป่าทั้งแนวอยู่ได้กินเลยล่ะครับ แต่สิว่าเขาเจ้าสิเอิ้นว่าหยังก็ยังสิบ่ฮู้ครับ ลักษณะนี้ต้องดักป่าแน่นอนป่าบืนป่าลง นี่นะครับ ไผฮู้ก็บอกแน่เด้อครับพระเจ้าฮ้องว่าหยังนี่ พานแกะบอกน้ำเยอะน้ำเยอะว่าซั่นเพิ่นว่า เออ ที่ห้องพานแกะพานแกะห้องนั่นที่เอิ้นนั่นซื่อๆได้ครับ ที่จริงเพิ่นก็เป็นลุงเด้ครับ เป็นลุงของบ่าวสันเองนี่แหละครับ เรียกพานแกะเพราะเพิ่นหากินหมาน หน้าใด ปูปลาหน้าหนอง บ่มีว่าสิพลาด ผมก็เลยหยาน้ำกลนลำเราเพื่อได้กินออมกรอบ <laughs> พุ่นครับพี่น้องอีกสองหลังครับพานแกะเพิ่นเบิ่งไม้ไว้แล้ว หยาน้ำกลนเพิ่นไป เดี๋ยวมื้ออื่นยังมาแล้วเด้อครับใส่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเช้ายังต้องมาเบิ่งที่มายามอยู่นี่ครับ ติดตามกันนะครับเด้อ เบิ่งให้จบให้ได้ สิหมานบ่ ยามเยี่ยมก็ได้
อยู่ในสวนมันก็คล้ายๆอย่างนั้น
ครับ
ไปได้อยู่บ่เนาะ
ตัวนี้เป็นร่องน้ำครับพี่น้อง ร่องน้ำที่ว่ามาแล้วมันก็มีท่อนะวางท่อไปครับ นะครับลองเห็นท่อบ่ ท่อระบายน้ำ เป็นทางน้ำมันควงน้ำไปไม่ได้น้ำก็เต็มอยู่นี่แหละครับไปใส่ไปได้นะ ฟังแต่เสียงอมแอมอมแอมลมเราไป ใส่เงียบไปสองมือ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ พอปันไปหาลักลักลักไก่เขาเจ้าดิ จอก พัฒนาครับ พัฒนาพี่น้อง ใส่บ่ได้นะครับมันเป็นห้วยเป็นตะฟังก็ต้องแปลงทางเมืองเมืองเราเฮ็ดเบิ่ง จำใจต้องใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า บ่แม่นเด้ต้องใส่ให้เบิดดิได้เอามาแล้วต้องใส่ให้เบิด บ่ซั่นเขาสิน้อยใจเพิ่นก็มนต์เข้าไปเบิ่งแล้วโอ้ก็แก๊กเข้าไปอีก ไปครับพี่น้องไปหายางแง่บัดนี้ อืม อืม ลัดเศร้าเด้ตะเวนตะเวนเนี่ย ไปเบิ่งไปชมกันครับพี่น้อง ขี่รถปูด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 
ไม่กบจะลงห้วยเหรอลงสายห้วยเหรอมันอยู่ห้วยนาเป็นเข้าบ่เข้าเลยครับ
ดู
ครับเป็น
ดูตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับนี่ก่อนไล่ไปเลย
ยังยังยังไม่ได้ดูนะครับ
ยัง
โอเคครับ
ต้อง ดูดูห้วยอยู่นั่นแล้วมัน มันคือ
<laughs>
คือเนาะ
เดี๋ยวมึงเด้อมึงเด้อมากันมึงเด้อครับพี่น้อง อันแกะผมลงไปเบิ่งละ สองหลังสุดท้ายอยู่นี่ครับเนี่ย
หลังนี้ผมมาแล้ว
ประมาณแล้ว กระปูก็เอา <laughs> ออม เอาไงเสือ อย่างเงียบอย่างเงียบ หลังสุดท้ายหมู่บ้านบ่มานแล้วว่าซั่นหลังสองเป็นที่ใดบ่นี่บัดนี้ จมหยังอู้นี่ครับปานแกะครับ บ่เข้าเนาะครับเนาะ
เข้า
มันมีหอยอยู่บ่ครับ
มันน่าจะยังไม่ลงมันน่าจะยังน่าจะยังไม่ลงห้วย
ลูกกบมันน่าจะลงหากินน้ำอยู่นะบ่บ่น่าจะไกลน้ำนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ สองหลังสุดท้ายใส่เมื่อวานนี้กลายเป็นสองหลังแรก ฟาวออกไปยังครับเดี๋ยวหลุนต่อไปครับผม
กบยัง
ยังมันลงเนาะครับเนาะ
ถ้าอยู่น่าจะอยู่ในที่นา
อืม ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ย นี่แหละครับ อึ๊บ
เอาหลังก่อนเนาะ หลังให้นาเอาไว้
เบื้องหลังนั่นก่อนครับ
ครับมันมีอยู่สองทาง
โอ้เดี๋ยวตามมันตามมันจับมันไปครับ มันคนขายาวเลยมันยางเบิ่มเบิ่มไปเลย ซ้ายคนขาเหียนบ่ได้มันคน อยู่ไกลนะครับเนาะ อ่าแมบอยู่กับนี่ รุ่นรุ่นครับพี่น้องรุ่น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 สิมานบ่เนาะ โอ้มีเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม ใกล้
สองหลังครับ สามหลัง
สามหลังละ สามหลังฟาวเรามีสิบสองมันบ่ครับ
สองหลัง
เบื้องลำยางครับไร ฝีมีฝีมือกรีดขั้นเซียนอยู่แล้ว พี่น้อง กรีดยางนี่นี่
เข้าเข้า
ว่าอยากกินบ่กบนี่ว่าอยากกินปลาบ่หัวเหียมันใหญ่โพดบ่ กบมันกบหน่อยบ่บ่กล้าเข้าบ่
ปกติกบน้อยเข้าหมดเลยครับ
แม่นครับเอาไปยังครับเอารุ่นต่อไป รุ่นต่อไป เอาคือได้แกะออกครับ ลืมเก็บบ่
เมื่อไรครับ ผมไม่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 ได้แข่งคนยากครับ
โอ้
คนยากเพราะบางทีคนมันออกหมด
อ๋อ
คนแบบนี้แล้วครับพอเอากดลงไปมันจะแน่น
โอเคครับ เทคนิค ของผมกรีดใส่จนเอาอะไรบ่ได้ครับพี่น้อง
ตี
ติง มามารุ่นรุ่นรุ่น
ปลาเข่งตีเลย
มาเข็งติง
มันยังบ่ลงห้วยเลยครับ
พี่ไหนก็เป็นแนวนี้
ปกติมันต้องมีได้อย่างเงี้ย
ครับ กุด ผักกูด ผักกูด
น่าจะลงลงทุ่งนาผมว่าไอ้กบมันอยู่ทุ่งนา
อันนี้ผักกูดด้วยครับพี่น้องคุณแกะ ผักผักกูดธรรมศาสตร์ด้วยครับเดี๋ยวสิขุดไปปลูกสวนเนาะ
ตัดออกตัดออกเยอะแล้วเนี่ยมันมันมันก็โตแล้ว
ครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง หลังแรกที่ใส่หมู่บ้าน อย่าเฝ้าแนมแนมเข้าไปใกล้นะครับเด้อแนมไปไกลซะก่อนเด้อ ครับ อ่าต้องแดงต้องแดงได้ไหม
ติดอยู่นี้อยู่แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วว่าสั่น
มันน่าจะใช่ครับกบมัน
อ่าลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง มาลุ้นกัน
กินหมดแล้วเขาเก่งอ่ะ
อ่า ต้มต้มต้มพี่น้อง
นี่
โอ้พี่น้องครับมาดิมาแล้วมาแล้วโอ้กินจนท้องไข่อ่องรองมาเลยปลาเข็งหน่อยสองตัว กินเข้าไปแดงในวันเนาะ โอ้พี่น้อง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วโอ้ของใหม่ความตัวนี้
เงียบใหม่ครับ
เงียบไม่ว่ามาดิเนาะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
กบอยู่ทุ่งนาได้ผมว่า
ฮะรุ่นพวกคุณมาเลย ลอง มาแล้วมาแล้ว
น้อยมา
ไปต่อครับพี่น้องไปเนาะ สงสัยมันยังไม่มีกินข้าวมั้งนี่ผมว่าเนาะ เห็นปะ
มันยังอยู่ในหากินทุ่งนาอยู่ผมว่า มันยังไม่ลงห้วยน้ำมันยัง น้อยอยู่ครับ
อันนี้บ่ป๊ไปน้ำพันแกะเพนดอกเด้อครับเด้อ มันไปผู้เดียวอยู่ใกล้นี่แหละ ถ้าเห็นหัวนี่แหละเดี๋ยวสิหาว่าตัวกันอีก <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้ยพี่น้องคนหากินบ่หมานมาหากินน้ำพันก็เลยพากันตัดหมานเพิ่นน้ำซ้ำ ว้าบ่แม่นนะหมาน
อ้าวนี่ก็อีกตัวนึงนะ
นี่อีกตัวหนึ่งว่าซั่นโอ้ย
มีตัวไซส์พอดีงามนะ
ขีดสองขีดนี่เนาะ
ครับตัวรุ่นเดียวกันนะปลาเข็งมันกินปลาเข็งนะเต็มท้อง
งึดเนาะครับเนาะ ปลาเข็งมีหนามมีแผงไหม เพิ่นบัดกินได้สิได้เนาะโอ้แล้วก็ได้ครับเบิ่งชมผลงาน โอ้แม่นแท้ๆปลาเข็งบ่เหลือทองไข่อ่องรองอยู่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วสองแล้ว
อืมกบอยู่นี่
ปะไว้นี่ป่ะครับปะไว้นี่ก้อนก็ได้ป่ะ
ต้องเอาไข่มันเดียวกันเลย
ถือไปน้ำแล้วเนาะ โอ้ไปน้ำ
ผมยาก
มาเพิ่น ผ่านแกะเพิ่นมีหมานก็สิหมานอยู่ล่ะผมว่านี่เด้
สอง
ตาผมละสองแล้ว
ตีเนี่ยตีเนี่ย ตี
ติงติงว่าท่านติงครับ
ตีก็มาเนาะ
ติงปลาบนน้ำบ่ บ่แม่นนะรุ่นครับพี่น้อง
โอ้ยเอ้าคือบอลนี้เนาะ
ว้า
มันจะมีขนาด
บ่มีเพิ่นว่าติงปลา
บอลหน้าท่อนี่เป็นตะมี
ครับเป็นจะลงมาเล่นน้ำเนาะ
น้ำเหมือนกันพอดีกำลังแห้ง ดูฟ้า
โอ้ฝากดีครับบ่ได้ ย่างลงไปน้ำเพิ่นได้แล้วขามาบ่ได้ย่างลงไปบ่มี บ่มีเกือบบ่กล้าย่างมา มาแล้วบ่ได้ ครับรุ่นรุ่นครับรุ่น
โอ้ยงู
ไอ้ยะ
อ๋อ งูข้างนี้
เอาไปแลก เอาไปแลกแก่น้อย
งูกินกบมันกินปลา งูแต่แห้วเนี่ย
โอเคโอเคมันเป็นเอียนซะบ่เหรอ เอียนมันมีลายนี่เนาะเอียนจันทโคลบ นี่ครับ อ๋อ อ๋อถอพี่น้อง
บ่ฝนว่าครับเจ้าไก่
เออให้เราครับ แยกไว้ผมพี่ก็ได้ตัวนี้ แยกไว้เลย โอ้พี่น้องเอ้ย ลายเป็นแนวนี้เนาะนี่เนาะ คือสิออกบ่ได้ดอกเนาะ
บ่เดี๋ยวจะหลังนอน หนึ่ง เหลือสามหลังเนาะ
ครับ
ไว้นี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกสามหลังครับ
ไว้นี่เนาะ
นี่ครับ โอ้ยยักษ์สิบานนี่สิช่วยสิ มีงูหน่อยตัวหนึ่งคือสิเป็นสิได้ปล่อยละพี่น้องเอ้ย ลุ้นลุ้นครับพี่น้อง <laughs> โอ้หมาน
บ่มานครับ
บ่หมาน
อ๋อกบอยู่ ไปอยู่ไหนหมดเนาะกบ
มีคนมาไต่กันยังหน่อยแล้วบ่ หารุ่นครับอีกสอง เอาครับรุ่นรุ่นรุ่นกันครับรุ่น รุ่นพี่น้องรุ่น ติงบ่
กินมาตังเลย เอางูอีกแล้ว
อ้าวมันแต่สิ่งนี้
สอง
<laughs> สอง
อืม โอ้
บ่ได้ไก่นะครับน้องลูกเนาะ เอาได้ไก่กัน พี่น้อง ลอยเขามากินเหยื่อกันได้ติด อีกแล้วอ่ะ
นี่เป็นงูครับ
โอ้
ปลาเข็งงูหมดเลย
มันกินได้เหรอตัวนี้
ได้นะครับเนี่ยท้องน้อยๆเนี่ย
ปลาคือตัวบักไงมันกินได้
กินแล้วครับท้องปรุงอยู่เนี่ยเกินเลย
มันกินทอบเลยเนาะ ขย้อนเลยนะ
ผมจะปล่อยตัวน้อยวะ
อ๋อมันสิอยากออก วางกับมือครับ เขาได้สองทางแล้ว ปล่อยไปครับ ไปละ
ตัวนี้นั่นเสร็จ
เสร็จ ตัวนี้ก็สิไปปล่อยคือกันนี่พี่น้องโอ้หมัน หมัน
หมางูครับ
หมันงูหมันรอบนี้ ไปพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจละบาดนี้ งูสามแหม งูสามในสองตัวใหญ่ก็จะไปปล่อยเหมือนกันละครับ ตัวน้อยมันปล่อยง่ายท่านมันเลยปล่อยก่อนตัวใหญ่ก็จะไปปล่อยแล้วพี่น้อง บ่หมานบ่ได้คนหากินบ่หมานมาหากินน้ำเพิ่น โอ้เสร็จสิ้นภารกิจ ใส่แงบกบพี่น้อง อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วช่วงเช้า ไปไปครับพี่น้องผม จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำด้วยนะครับเด้อพี่น้อง เบิ่งจบๆเบิ่งยาวๆให้แหน่ ให้เจ้าอดสร้างแง่นกินข้าต่างขิง ให้เจ้าอดสะแงนกินลิงต่างกระต่าย ให้เจ้าอดสาเบิ่งคนผู้หายซ้ำพ่อผู้เป็นดีพี่น้องเอ้ย ลาไปละครับจุ๊บๆบ๊ายบาย แม่